สวัสดีค่ะ แอดนุ้ยนะคะ วันนี้นะคะจะมาเล่า เอ่อเกี่ยวกับการลักพาตัว เอ่อของ เอ่อ ยู เอฟ โอ นะคะ เอ่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปีสอง หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะ ก็เดี๋ยวมาดู เอ่อ เดี๋ยวจะให้ดูแผนที่ก่อนนะคะ นี่คืออเมริกานะคะ อเมริกาตะวันออก ทางใต้ แล้วก็ทางตะวันตกนะคะ นี่คือรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ แคลิฟอร์เนีย อยู่ทางตะวันตก ตอนนี้แอดนุ้ยอยู่ประมาณ อยู่ประมาณทางเหนือตรงนี้นะคะ อยู่แถบแถบนี้ อ่า อันนี้แคนาดานะคะ จะให้ดูแผนที่นะคะ เพราะว่าอเมริกามันใหญ่นะคะ อ่า เหตุการณ์ที่เขามีการลักพาตัวในปี หนึ่งเก้าแปดห้า เนี่ย ไอ้ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ก็ประมาณ ห้าสิบ ปีที่แล้วเนาะ ประมาณนะคะ คืออเมริกามันใหญ่มาก แล้วก็มีพื้นที่มาก แล้วก็คนจะอยู่แต่ในเมืองใช่ไหมคะ ตรงนี้ที่เป็นจุดเนี่ย ก็ ก็คือเป็น เป็น เอ่อ เป็นป่าเนาะ ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ อันนี้นะคะ ก็คือ อันนี้คือรัฐอาริโซนานะคะ นี่ นี่คือรัฐอาริโซนานะคะ A Z A Z นะคะ อ่า ตัว Z ของคนไทยเนี่ยก็คือ Z ของอเมริกาเนาะ ถ้าเป็นคนอเมริกาเขาจะออกเสียงตัว Z เนาะ อ่า นี่ก็คือ อ่า สถานที่เป็นภูเขานะคะ เป็นป่า ซึ่งคนที่โดนลักพาตัวเนี่ยไปทำงาน คนงานเจ็ดคนนะคะ ไป ทำความสะอาดป่าเนาะ คือแบบว่า ถ้าเขามีป่าเนี่ย เขาจะทำเหมือนเลี้ยง เหมือนเลี้ยงต้นไม้อะ เออ ทำความสะอาด ขัดไอตัดต้นอื่นให้ คือเหมือนกับว่าเลี้ยงต้นที่เขาจะ อ่า ทำเป็นไม้อะ มันจะโตไวขึ้นนะคะ เขาจะแบบตัดต้นเล็กๆอะไรเงี้ยเนาะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นป่านะคะ อันนี้ก็คือเมือง เมืองฟีนิกซ์นะคะ เมืองฟีนิกซ์ ถ้าใครติดตามนะคะ จะรู้จักว่านกฟีนิกซ์ ก็คือเมืองฟีนิกซ์นะคะ คือแอดนุ้ยก็เคยอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่นี่เมื่อห้าปีที่แล้วก่อนที่จะย้ายมา อ่า แคลิฟอร์เนียนะคะ ทางตะวันตก อ่า ที่นี่ก็จะมี อ่า แกรนด์แคนยอนนะคะ แกรนด์แคนยอน ซึ่ง ซึ่งก็เป็น อ่า ป่าสงวนก็คือเป็น อ่า สวนสาธารณะที่ ที่ของรัฐบาลนะคะ ซึ่งก็น่าจะมีอะไรที่แบบเขาสงวนไว้นะคะ ไม่ให้คนส่วนใหญ่ได้เห็นนะคะ คือแกรนด์แคนยอนนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะ ไปเที่ยวนะคะ ตรงนี้นะคะ เรียกว่าเมือง เขาเรียกว่าอะไรอะ Snowflake นะคะ มันจะอยู่ อยู่ตรงนี้ นี่นะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นในในวันที่ ห้า พฤศจิกายน หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะคะ ขณะที่คนงานเนี่ย ไป ทำงานที่ใกล้เมือง Snowflake นะคะรัฐอาริโซนานะ ก็ เขาถูกลักพาตัวไป ห้า วันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ นี่คนนี้นะคะ คนนี้ชื่อ Travis Walton นะคะ ลักพาตัวไป ห้า วัน แล้วก็กลับมา นี่ก็คือเมือง Snowflake นะคะ ห้าคนนี้เอ้ยไม่ใช่ ห้า คนนะคะ เจ็ด คนนะคะ ที่ไปทำงาน แต่ Travis คนที่ถูกลักพาตัวไปเนี่ย อ พอดี โอเคนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ คือทั้งห้าทั้งเจ็ดคนเนี่ยนะคะ ไปทำงานก็ทำงานปกติ ไปถึงเขาก็ทำงานจนเสร็จนะคะ แต่ว่าเนี่ยในในตอนเย็นเนี่ยก็ค่ำแล้วนะคะ เขาก็ขึ้นรถ จะกลับบ้านเนาะ แล้วทีนี้พอขึ้นรถบรรทุกกลับมาเนี่ย ขากลับนะคะ เขาก็ยังอยู่ในป่า แต่ก็เห็น ไฟ ดวงไฟนะคะ เขาก็คิดว่าเออคนเขาอาจจะมาตั้งแคมป์กัน ล่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ย ก็ ขับไปใกล้เข้าใกล้เข้าเขาก็เอ๊ะมันก็ใหญ่ขึ้นนะ มันใหญ่ขึ้นแล้วแสงไฟมันก็ไม่เหมือนปกติอะไรเงี้ยเนาะ ทีนี้เขาก็ขับไปเรื่อยๆ ทีนี้เขาก็จอดดูนะ มันยิ่งใหญ่ขึ้นเลย ทีนี้พอใกล้เข้ามานะคะ เขาก็รู้ว่าเป็น ยานอวกาศ นี่นะคะ ก็คนที่ขับรถก็คือไมค์ แต่ไม่รู้ว่าคนไหนนะคะ ก็คือเป็นหัวหน้าคนงานเนาะ เอ่อ เขาก็ เออ หยุดดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เขาก็หยุดรถดูกันเนาะ ทีนี้พอมันมาใกล้เข้ามาเขาก็เห็นนะคะ คือแสงมันจะ จ้าขึ้น แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาเห็นเป็นเหมือนยานอวกาศแบบนี้นะคะ สีทอง สีทองนะคะ แล้วก็คือคนชื่อ Travis เนี่ยก็ออกไปนะคะ เปิดประตูออกไป แล้วก็จะ คือตอนแรกๆอ่ะยังยัง พอเขารู้ว่าเป็น ยังไม่ยังไม่รู้นะคะว่าเป็นเอ่อ เอ่อ อะไรเนี่ย เขาก็ยังดูอยู่ ทีนี้พอรู้ว่าเป็นยานอวกาศ เขาก็เปิดประตูออกไปนะคะ คิดว่าเออเปิดประตูออกไปเนี่ย เขาอาจจะ แบบ คล้ายๆว่า ไม่อยากให้คนเห็นเขาก็เออจะแบบลอยตัวขึ้นไปหนีไปอะไรเงี้ยเนาะแต่ที่ไหนได้ล่ะคะเขาก็ยังอยู่นะคะทีนี้ เพื่อนๆก็บอกว่าเออไอ้ Travis กลับมาเดี๋ยวนี้กลับมาเดี๋ยวนี้นะคะแต่ว่าเขาไม่อยากให้เพื่อนคิดว่าเขากลัวนะคะเขาก็เขาเลยเข้าไปเสร็จแล้ว พอเขาจะเปลี่ยนใจนะคะเขาคิดเขาจะเปลี่ยนใจเนี่ยพอ เอ่อเขาก็เลยเหมือนโดนดูดนะคะเหมือนเดินเหมือนโดน พลังงานอะไรดูดเขาสักอย่างเนี่ยเขาขยับไม่ได้เลยเป็นแบบนี้นะคะทีนี้ เพื่อนๆเขาบอกเขาเห็นนะคะบอกว่า เหมือนกับเขาอ่ะโดน โดนพลังงานอะไรสักอย่างน่ะ เหมือนลมพัดตีไปเลยแล้วเขาก็หมดเหมือนเหมือนร่างไม่มี ไม่มีชีวิตแล้วอะไรเงี้ยเนาะทีนี้เพื่อนๆก็เลยตัดสินใจ ขับรถหนีนะคะพอขับรถหนีไป สักพักหนึ่งเขาก็คิดได้นะบอกว่าเราต้องกลับไป ช่วย Travis แต่ทุกคนก็ไม่อยากกลับมานะคะทีนี้ แต่ไมค์เนี่ยอยากจะกลับมานะคะเพราะว่าเขาเป็นหัวหน้างานเนาะก็กลับมา ก็ไม่เห็นอะไรแล้วนะคะ ทีนี้ก็กลับไปบ้าน ก็ไปแจ้งตำรวจนะคะทีนี้ตำรวจเนี่ยก็คิดว่า เขาเนี่ยพวกเขาเนี่ยโกหกนะคะ แล้วก็คิดว่า ทั้ง หกคนเนี่ย คือแบบคิดว่า Travis เนี่ยถูกฆ่าแล้วก็หมกป่านะคะเพราะว่าเขา ทะเลาะกับคนที่ชื่อ คนหนึ่งเพื่อนเพื่อนคือเพื่อนร่วมงานด้วยกันเนี่ยชื่ออารันอารันเนี่ยเขาไม่ถูกกันกับ Travis ทีนี้เขาก็เลยแบบตำรวจก็เลยแบบ แทนที่จะ สอบสวนเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ มนุษย์ต่างดาวโดน คือมาลักพาตัว Travis ไปที่ไหนได้เขาสอบสวนเรื่องฆ่าหมกป่านะคะอันนี้ก็คือแบบนี่ก็คือแบบอ่ามันมันเบี่ยงเบนได้นะคะคือ ทาง ทางตำรวจนะคะเขาก็ มีการควบคุมอยู่แล้วไม่อยากเปิดเผยเรื่องนี้นะคะแล้วก็นักข่าวก็มาเต็มกันไปหมดเลยแล้วก็เหมือนกับว่าเออ บุกบ้านนะคะ คนก็ ตื่นเต้นนะคะเขา ทีนี้คนชาวบ้านก็ยังเชื่อเลยว่าเออถ้าคนทั้งห้าคนหกคนเนี่ยฆ่า Travis แล้วก็หมกหมกป่าเขานะคะ ทีนี้เออเขาก็สอบสวนกันใหญ่เลยเรื่องแบบอะไรอ่ะเหมือนกับ มีการทดสอบ เขาเรียกว่า lie detective อะเนาะ แม้ว่าเขาคนทั้ง หกคนผ่านนะคะเขาก็ยังโดนเลยค่ะนี่ก็คือคนที่โดนตัดสินใจ คนที่โดนตัดสินก่อนที่จะ มีการทดสอบเขาผิดตั้งแต่ตอนแรกแม้แม้ว่าเขาจะถูกนะคะ คือแบบว่า คนที่เราตัดสินใจไปแล้วยังไงยังไงเขาก็ผิดเนี่ยเขาก็ผิดเป็นวันยังค่ำนะคะแม้ว่าคนจะ ทำอะไรถูกก็แล้วแต่นะคะทีนี้มาดูถึง เล่าถึงว่า Travis ตอนที่เขาโดนไปเขาเขาเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าพอเขา เขามีความรู้สึกตอนแรกเหมือนกับถูกไฟช็อตนะคะถูกไฟช็อตเสร็จแล้วเขาก็แบบขยับไม่ได้เลย แล้วก็ไปตื่นอีกทีเหมือนกับว่าเขาอยู่ บนโต๊ะเขาคิดว่านะคะเขาอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยซ้ำนะคะ แต่มันมันมีความรู้สึกเหมือนไม่มีแอร์ที่จะหายใจนะไม่มีอากาศหายใจเสร็จแล้วก็เขาก็ดูเหมือนว่าห้องเนี่ยเล็กมาก เอาไปเอามาคือเขาลืมตาไม่ค่อยเห็นนะคะแต่ว่าพอเขา พอตาเขาเห็น ชัดขึ้นเขาก็เห็น มนุษย์ต่างดาวนะคะที่เป็นเหมือน เป็นเหมือนแบบนี้นะคะมาให้ดูนะคะ นี่ก็คือมนุษย์ต่างดาวแต่ เขาบอกว่าไม่ใช่สูงแบบนี้นะคะคือตาใหญ่แล้วก็ สูงประมาณ สามถึงสี่ ฟุตนะคะแล้วก็มีชุดสีส้ม กับ สีน้ำตาลว่างั้นนี่ก็คือ Travis นะคะ ทีนี้ พอเขา เขาตื่นขึ้นมาเขาก็กลัวนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเออแบบ พูด คือแต่เขาก็ไม่มีแรงนะเขาพยายามจะสู้กับไอ้ไอ้ตัวเนี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่มีแรงนะคะแล้วไอ้ตัวนี้ก็อยู่ไกลด้วยนะคะทีนี้พอสักพักหนึ่งก็มีคนนะคะมี มีเอ่อ คือคนที่เหมือนหน้าตาเหมือนคนนะคะแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็น being อะไร แต่เขารูปร่างเหมือนคนนะคะใส่หมวกกันน็อก แล้วก็ใส่ชุดสีสีฟ้านะคะ มาแล้วก็พาเขาไปนะคือหลังจากที่ มนุษย์ต่างดาวตัวเนี้ย คือพูดกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วทีนี้ เขาก็เลยออกไปนะคะพอหลังจากนั้นทราเวสก็พยายามที่จะหาทางออกนะคะแล้วก็มีคนเนี่ยที่หน้าตาเหมือนคนนะคะผู้ชาย มา พาเขาไปนะคะ ก็เขาไม่ได้พูดอะไรนะคะไม่ได้พูดกันแต่ว่าคือทราเวสเนี่ยพูดแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดต่อนะคะแต่ว่า พาไปอีกห้องห้องหนึ่งซึ่งเหมือนกับว่ามีอากาศหายใจมากขึ้น เอ่อแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะก็มาช่วย ซึ่ง เอ่อเหมือนกับว่าแต่งตัวคล้ายๆกันนะคะมีหมวกกันน็อก เอ่อเสร็จแล้ว เขาก็คือน่าจะ มีทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็เหมือนกับว่าเออจะเอาเขาไปนอนบนโต๊ะอีกครั้งหนึ่งที่ Travis ก็ ไม่อยากจะไปนอนนะคะ ไม่อยากจะนอนบนเตียงอีก คือเหมือนโต๊ะทดลองอะไรเงี้ย เสร็จแล้วแต่ผู้หญิงเขาก็มาช่วยกดนะคะ แต่เอาเหมือนกับว่าเออยาสลบมาให้เขานะคะ ใส่ยาสลบแต่แต่ไอ้ยาสลบที่เป็นเหมือนหน้ากากเนี่ยก็ไม่มีสายไม่มีอะไรนะคะ เสร็จแล้วพอ เขามารู้สึกตัวอีกทีนะคะ ตอนกลางคืน ก็ เขาอยู่ ในที่มืด แต่ลืมตาขึ้นมาเหมือนเห็นแสงไฟ เหมือนยามียานอวกาศเนี่ยอยู่ห่างออกไปนะคะ แบบเขารู้เลยว่าเขาเขาได้กลับบ้านนะคะ เขาก็อยู่ อยู่ประมาณอยู่กลางป่ากลางมืดนะกลางกลางที่มืดนะคะ เสร็จแล้วเขาก็เลย กลับมา เอ่อคือ คือเดินเดินตามถนนนะคะ ก็ประมาณเขาบอกว่าหกหกไมล์นะคะ จากที่ ที่เอ่อที่จะโทรโทรศัพท์หาที่บ้านนะคะ เพราะว่าที่ที่ในหมู่บ้านเนี่ย เอ่อเขา เขาก็ตามหา Travis มามาเดินโคมป่ากันนะคะ คือห้าวันนะคะที่เขาหายไป แต่ตอนที่เขากลับมาเนี่ยตามความคิดของเขานะคะ เขาคิดว่าเขาหายไปวันเดียวนะคะ อยู่ในวันเดียวกัน แต่ที่ไหนได้ล่ะคะเป็นเป็นเวลาหกวันไปแล้ว เออห้าวันไปแล้วนะคะ คือทางทางทางในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ สอบสวน ไปหา ในป่ากันแบบ วุ่นวายไปหมดนะคะ ทีนี้พอ Travis กลับมาบ้านนะคะ เขาก็ไปหาโทรศัพท์ ตู้โทรศัพท์นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ตู้โทรศัพท์ คนจะเดี๋ยวนี้นะคะ สมัยนี้ไม่มีแล้ว แต่ในตู้โทรศัพท์เนี่ยก็สามารถโทรกลับบ้านได้นะคะ คือ เอ่อจะโทรหา โอเปอเรเตอร์ก่อน แล้วก็โอเปอเรเตอร์เนี่ยก็ จะถามที่บ้านว่ามีคนโทรมาเนี่ยจะรับไหมอะไรเงี้ยเนาะ ทีนี้เขาก็เลยโทรหาที่บ้านนะคะ พี่รู้สึกว่าพี่เขยหรือน้องเขยนี่แหละ ตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อนะคะ เพราะว่าน้องเขยเขาก็ไม่ คือมีคนกลัวกลัวว่ามีคนจะโทรมาแกล้งนะคะ ทีนี้ก็ทราทราเวสก็เลยบอกว่านี่เขาเป็นเขาจริงๆ มารับหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ เขาก็รีบมารับกันนะคะ แล้วทีนี้ คือโทรไปครั้งแรกเนี่ย โทรหาเพื่อนก่อนนะคะ เพื่อนเขาก็ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตลกอะไรกันนะ หรือว่าเขาแบบตื่นเต้นนะคะ เขาก็พูดไม่รู้เรื่องนะคะ ก็เลย ก็เลยครั้งที่สองก็เลยโทรไปหา น้องเขยนะคะ ทีนี้ทางโอเปอเรเตอร์เนี่ยก็โทรแจ้งตำรวจนะคะ เพราะว่าเขารู้กัน คือคนคนที่ คือคนรู้จัก Travis หายไปทั้งเมืองนะคะ ทีนี้พอกลับมา เอ่อถึงบ้านนะคะ เขาก็เขาก็ รู้ตัวว่าเขาหายไปห้าวันนะคะ คืออ่อนเพลียมาก อ่อนเพลียจนแบบเออก็ต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ ทุกคนก็แบบถูกกัก ไว้ไม่ให้เยี่ยมนะคะ เพราะว่าเออทั้งตำรวจจ้องต้องการที่จะสอบสวนทั้งเอ่อนักข่าวนะคะ แล้วก็ชาวบ้านที่แบบอยากรู้อยากเห็นอะไรเงี้ยเนาะก็ก็อยากจะเข้ามา ดูเขาอะไรเงี้ยเนาะแต่คนส่วนใหญ่ก็คิดว่าเออ คนไอ้เด็กพวกเนี้ยน่ะน่าจะ เอ่อถ้า เอ่อแบบ อะไรอะเล่นยาเสพติดแล้วก็เกิดอาการเอ่อเหมือนกับว่าเมาแล้วก็เหมือน hallucination อะไรเงี้ยเนาะคือแบบว่าเออ เมายาอะไรเงี้ยเนาะ อ่าคนก็แบบสันนิษฐานไปทั่วนะคะ ก็ยังไม่เชื่ออีกว่าเขาอะโดนโดนลักพาตัวนะคะ โดยเฉพาะนักข่าวเนี่ยเขาก็ พยายามทำให้คนไขว้เขวอยู่แล้ว ซึ่งทราเวสเนี่ยก็บอกว่านะคะตำรวจบางคนเนี่ยนะนักสืบสวนบางคนเขาก็เชื่อนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่กล้าออกมา เอ่อเหมือนกับว่าเออแบบชัดเจน ไม่กล้าออกสื่อบอกว่าเออเขาเนี่ยเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่า มี มันมัน มันเป็นไปได้ยากเหมือนกับว่าเออเหมือนตอนนี้นะคะ ถ้าเราตื่นแล้วแล้วเราไปบอกคนว่ามันเกิด อะไรขึ้นตอนนี้นะคะ คนเขาก็จะคิดว่าเราบ้า ซึ่งในช่วงที่ห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย คนยังไม่เคยเชื่อเลยเรื่องเอ่อเรื่องเอ่อ มนุษย์ต่างดาวเนี่ย คนก็เลยไม่ค่อยกล้านะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เอ่อเรื่องนี้นะคะไม่ ไม่ได้ออกข่าว แล้วก็คือไม่ได้ออกเอ่อเหมือนกับว่า ไม่ได้ออกสื่อ อย่างอย่างแบบ อลังการอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ทางสื่อเนี่ยก็ปิดด้วยนะคะ และมีสื่อส่วนน้อยที่ที่ที่ทำข่าวนี้นะคะ อ่าแล้วก็เขาพยายามเหมือนกับว่าเขาอ่า คือทำให้ให้คน อับอายอ่ะ ทำให้คนแบบไม่กล้าออกสื่อไม่ยกย่องอ่ะคือแบบพยายามใส่ร้ายอะไรต่างๆนานานะคะ อย่างเช่นติดยาเสพติดอะไรเงี้ยเนาะนี่ก็คือวิธีการที่เขา ทำให้คนไขว้เขว อันนี้อันนี้คือแบบ การที่พวกนี้นะคะ สื่อหลักทำให้คนไขว้เขวแล้วก็แผนการของฝ่ายมืดที่ไม่อยากเปิดเผยเรื่องเรื่องการ การลักพาตัวนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะอ่าอ่า Travis Tell His Story Alien Abduction นะคะ ก็มีหนังเขาก็มีหนังเอ่อทำหนังมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ เขาก็พยายามอ่า Travis เนี่ยก็อาจจะมีสร้างหนังอีกอครั้งที่สองนะคะ ที่ที่ให้ตรงกับเรื่องราวของเขาจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบตอนนี้นะคะ เขาก็มีการเปิดเผยมากขึ้น เขาคือในในช่วงที่เขากลับมาแล้วนะคะ ก็มีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งที่ช่วยให้เขาจำได้นะคะ เพราะว่าหลายอย่างที่ความจำของเขาเนี่ยถูกลบนะคะ ว่าเออเขาไปเห็นอะไรมามั่ง เขาก็ต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรสะกดจิตนะคะ hypnosis คือทางทางหน่วยงานนี้ก็ดูช่วยดูแลเขานะคะ ซึ่งแบบเขาก็เลยจำได้บ้าง คือไม่ทุกอย่างนะคะ นี่ก็คือแบบเรื่องราวของ Travis นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เข้าใจภาษาอังกฤษเข้าไปดูนะคะ นี่ยานอวกาศก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นสี นี่คือยานอวกาศแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคลาสสิกก็คือแบบ แต่แต่มันน่าจะมีหลายหลายหลายอย่างนะคะ ยานอวกาศเอ่อคืออเมริกาเนี่ยอ่ามันพื้นที่มันเยอะนะคะ แล้วก็อเมริกาน่าจะเป็นเป็นจุดจุดที่ฝ่ายมืดต้องการยึดนะคะ เพราะว่าถ้ายึดอเมริกาได้มันก็จะเหมือนยึดได้ทั้งโลกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอเมริกามีมีเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรควายนะคะ พวกยาพวกมนุษย์ต่างดาวเนี่ยลงมาเหมือนชำแหละควายนะคะ เขาเรียกว่า cow mutilation นะคะหลายคนก็รู้เรื่องนี้นะคะในในในเมืองนี้นะคะ แต่เขาก็พูดไม่ได้นะคะนี่นะคะตรง snowflake ก็โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็หาหาดูนะคะ Travis นี่ก็คือเขาก็ไปเยี่ยมนะคะ ไอ้ตรงที่เขาไปที่เขาเขาเจอเหตุการณ์เนี่ย ซึ่งก็ทำให้เขาขวัญเสียนะคะ ตอนนี้ก็ยังก็ยังขวัญเสียน่ามันน่ากลัวมากนะคะ อันเนี้ยไปห้าวันเลยทีเดียว โอเคค่ะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่คนกุกันมา แล้วก็คนอื่นก็เจอนะคะ แต่ว่า Travis Travis Walton เนี่ย เป็นเป็นเคสที่เหมือนกับว่ามีหนังทำหนังมาแล้วนะคะทำถ่ายถ่ายทำหนังนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ